เรียนท่าน รองผู้กำกับสภ.รือเสาะ ปลัดเทศบาลผู้แทนของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่สามศูนย์ ตลอดจนถึง ตัวแทนจาก องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอบต.เทศบาล สมาชิก กองอาสารักษาดินแดนอาสาสมัคร กู้ภัยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิจากโรงพยาบาล ตลอดจนถึงผู้นำใจ ในบทบาทหน้าที่ แล้วก็ได้ ฝึกซ้อมได้ฝึกปฏิบัติ จริงก็เกิดทักษะเกิดความชำนาญเมื่อมีเหตุการณ์ เกิดขึ้น ก็สามารถที่จะทำหน้าที่ของตนเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนรู้หน้าที่ เรื่องใหญ่จะยิ่งบานปลายออกไปอีก แต่ถ้าจากหน่วยงานข้างเคียงจากอบต.ข้างเคียงจากเทศบาล
ที่ ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จัก กลัวอันตราย ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
นายอำเภอรือเสาะนะครับแล้วก็นะครับผู้ที่เข้ามาอบรมทุกท่านนะครับก็นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มานะครับฝึกนะครับการ ซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับในพื้นที่เขตเมืองนะครับก็คือแผนเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเขตเมือง
ป้องกันสาธารณภัยทุกคนนะครับ ผมเป็นตัวแทนของไฟฟ้ารือเสาะนะครับ เวลาไฟไหม้ขึ้นมาก็ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ สาเหตุอื่นไม่รู้แต่ว่าขั้นต้นก็ไฟฟ้าลัดวงจรไปก่อน <laughs> ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้นะครับไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่อันตรายมากนะครับ ผมที่มาวันนี้เนี่ยขอสมัครมาพูดตรงนี้เพื่อว่าจะอธิบายให้ท่านได้เข้าใจถึงอันตรายของกระแสไฟฟ้านะครับ บ้าน ที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟเก่าเช่นท่านนายอำเภอพูดเมื่อสักครู่เนี่ย บางคนเนี่ยสามสิบสี่สิบปีนะครับไม่ได้เปลี่ยน อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมีอายุการใช้งานของมันนะครับ อย่างเช่นสายไฟฟ้า indoor นะครับคือสายไฟฟ้าภายในเนี่ยไม่เกินสิบปีหรอกครับนะฮะ บ้านเรือนจะต้องเปลี่ยนนะครับ พวกเรา ที่ไปดับเพลิงเนี่ยก็ อันตรายเหมือนกันเพราะว่าบางคนผมเห็น วันก่อนที่เซเว่น ที่เซเว่นวันก่อนรถดับเพลิงมาถึงก็จอดปึ้งแล้วก็ฉีดน้ำเลย ไฟฟ้ายังยังยังไม่ได้
เกียรติจากทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับเชิญทางวิทยากรมานะครับซึ่งเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการพูดคุยนะครับซักซ้อมกับพวกเราในเรื่องทฤษฎีสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปดูที่สนามด้านหน้านะครับเรื่องของการใช้อุปกรณ์นะครับแล้วก็ อีก มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงเมื่อกี้ที่ท่านนายอำเภอกล่าวเรื่องของการจุดจุดน้ำนะครับจุดสำหรับส่งน้ำนะครับเมื่อวันก่อนก็มีการพูดคุยกันที่สปกอำเภอนะครับเรื่องของจุดส่ง
ก่อนที่เราจะมาหาไฟเรารู้จักไฟได้ยังครับ รู้จักไฟไหมครับ พกไฟที่บ้าน มาแล้ว เอาเทศบาลเทศบาลสิบคน แบกสายมันจะมีอยู่สามจังหวะนะครับหนึ่งสองสาม นะการปลานะครับเงี้ยมัน จังหวะที่สาม แบก ลุกใส่บนบ่าใส่บนพื้น การปฏิบัติทำงานยากลำบาก ช้า การส่งข้อต่อใส่บนอย่างนี้นะฮะเราก็ตบเท้ามาหนึ่ง สอง สาม ต้องมีผู้รับอ่ะขอขอผู้รับอีกคน เร็วเร็วเร็ววิ่งหน่อยผู้รับ เมื่อเขารับเสร็จเราก็จับอย่างนี้